แม่ลำ
ล่ำสีพันดอน
ไปลำก็ได้บ่ได้ละบ่ลำ
เราบ่เป็น
ลำที่มันดอนก็ลำ ลำ
เอาล่ำสีพันดอน
โอ้นอจังว่าตาย เอ้ย
อันนั้นล่ำ ก้อนสวรรค์อันนี้ก็ได้ครับ
เปิดเปิดโทรศัพท์เลย
นี่มันดอน
ถ้าลำเป็นก็ดังพอแล้วบาด
โทรศัพท์
ว่ามันเป็นเป่าไปแล้ว
โดนหลายมันก็ลงก็ละแม่
ตอนนี้บอกรู้สึกเลยอันบอก นั่นแหละ มันเห็นเจ้าอ้วนหอนท้องเจ้าแบบระบบมันบ่ดีเออ
จังว่าปาดที่โทกัน
อันนี้มันก้อนสวรรค์น่ะสีพันดอนมันมันคือกันกับสูตรเนียน
ลงจะบอก
สีพันดอนอันนี้มันก้อน
คล้ายๆกับลำเอ่อ
สีพันดอนมันสิคือสูตรเนียน
ตั้งหลายเนี่ยคล้ายๆกัน
บอลไปเลย
ให้แม่บอกสักอันสังหวาสให้มันฟังมันจือเอาเป่า
มันหลงมันหลงเลย
ไม่มีคือล่ำก่อน
มันหลงมันหลง มันสับสน
มันก็มันไปแบบ
อ่อน
มัดนี่
เราถูกเครื่อง
กำลังไหลสด บัดนี้พ่อแต่มาเนถึงแล้ว เสียงเซลเซลเอิ้นมาใส่
เออนี่สีพันดอนมันสีต้นตีกันเป่าเป็นตัวเป็นบาง
เป่าลวดด้วยนะ
มันล่ำมันคือมันบ่มีจังหวะมันมันถึงจังหวะ
แหม่มันเป่าได้ซ้ำๆนี่ล่ะแล้วมันมาล่ำบาไปเอง
นี่กับเก่าเก่าก็ไม่ไม่เท่าไหร่เนี่ย
นั่นล่ะ
ก็เดียวเดียว
เป่าไปเบิ่ง
เอาล่ำล่ำผมไปดู
ไอ้พ่อแดงตายเดาอยู่กลางทาง
สงสัยบ่สงสัยพ่อใหญ่แดงตกสาก
โอ้ยโทษระวัง
อันนั้นอันก็เป่าเลยนะอยู่ มันก็เปิดน้ำนองฟันอยู่ละ
มันนั้นมันนั้นป้อยแต่ว่าบัดนี้มันหลงที่บัด ปัญหาคือมันโดนแน่มันหลง
แม่ล่ำมายา
ป้าที่โตขัดบ่ลำไอหานักกีฬาแบบนี้ดีได้ตั้งแต่
แงนแงนแงน
ลงมา กระบอกกันเจ้า เอาใจหน้าเอาใจกันเซ็งกะเซ็งบ่ยานยานกะจางมา
เออ
นั่น
ไปแล้ว เออ
เอาอีกไหม เอาอีก
กาก็กาสมว่าเป็นหมอเรียนมาพ่อจะรู้ตั้งสูงเชิงไง มักเดี๋ยวใดเอาแม่ตับแปดแค่จูบเต็มใจ ไปดูลำนำกัน จังเจ้าจังจังกันบักตักกันเย็นตักกันจงน่าจะแพงมา มีพี่ใส่ยาแพงไว้จะเลี้ยงไว้ออกทาจกออกมาโลกาจะเป็นเจ้าใจ ไผ่ ลาแก่พอนี้ ขั้นไปดีจะเอาเงินค่ารับคืนนี้ โดดเมื่อกี้ยังเล่นจะมาเล่น กันตัวนี้ถึงตัวหูวันนี้อย่าดีเอ้ยวันนี้อย่าดี เขาจะมาตั้งตั้งสวรรค์
ไปแล้วบอก
แก้ขึ้น
ลำบอกกันแต่กี้
มันเป็นจังหวะคล้ายๆกัน
เออ
เพราะว่ามันสับมันสับสน
เอามาแล้วบ่แค่นเอามาแล้วบ่
ไม่ได้ นั่นน่ะ นั่นแขนไอ้
โอ้ลาดฟาดเลยบาดนี้มา
ไม่ต้องไม่ไม่ไม่หรอก
บอแฟน
โอ้ย
แขนแหม
ปวดแขน
เออบัตร
โอ้แค่ละมาแล้ว
นี่ไงคะแคนมาแล้วเอาใครผู้ใดลำขี้ใดเรียกเอาโลดค่ะ อันนี้ขี้ยังอันนี้ขี้ยังแบ่ง
จักเดียว ต้องแค่ไหนของ
แค้นสามแค้นสามแค้นใหญ่ใหญ่สุดนะของแม่น่ะ
หน่อยเนี่ย
ฮะ
หน่อยเนี่ย
โอ้หน่อยสามบ่สามนี่หน่อย โอ้โอ้สามอันสามนี่หน่อยเนาะแม่เนาะโอ้โอ้โอ้
หน่อยนี่ ใหญ่ใหญ่แล้วก็ลองมาหน่อยนะ
เออเออเออ
ตามชุดคือตามชุดคือไง
เออเออ
มาเย้าบัตร ตอนเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถาเครื่องเสียงก่อน
แน่ให้ร้าน
เออร้านหน่อย
เอามาอีน้องมาลำมาลูกหลาน
มันสิเมื่อ
ไปแล้วไปแล้วมาแล้ว
ร้านมา มาแล้วเหมือนว่างั้นอ่ะ
มามาคนสวย ใช่อีก
โอ้ยปวดบะไลเถเด้นอ ไปนอสิบีบให้
ไป ฟังอย่างไรกัน
สาวคำนาง
มวน
แต่นี่พอแล้วเตรียมจอการเตรียมเอาจอแล้วนั่นน่ะ
คุณหมอไม่หรอกแต่ว่าอยากให้ว่าอยากให้มัน
โอ้ยอยากดอดแล้ว
มันแก่กูเลยนะ
โอ้ย
อะไรไม่เอง
อยากรู้ความแ
ไปยืนล่ำอยู่หันบ่บัดนี้
โอ้เจ้าเบิ้ง เป่า
ไม่ไม่เสียไม่ไม่เสีย
สายมันคือสั่นเลย
ไปหันตี้ไปยืนล่ำอยู่หัน
พอได้ยินไหม
เปิดไฟเปิดไฟ
โอ้ยไป
มันตายหรอ
เอาเลย
คอยบาจี้
เอาอัดไว้ไว้ไว้นั่งหนึ่งนะ
โหลโหลทดสอบหนึ่งสองสามโหล
เออไว้ลำโพงนี่
สวัสดีครับ
ไม่เดียว
โหลทดสอบหนึ่งสองสามโหลทดสอบ ทดสอบทดสอบโหลโหล
ไม่มันจะแยงอยู่นี่นั่งเลย
เอาปั๊บเอา
ไหน
แค่สาม
อยู่อยู่ในร่างเด้อเด้อ
โหล หนึ่งสองสามทดสอบหนึ่งสองหนึ่งสอง
เขาบ่ต้องเปิดแห้งครับเขาต้องเปิดแห้งแล้วเวลาเปิดค่อย
พี่น้องเอ๋ยเพิ่นว่าสิบปีลำเศร้าปีลำจังเห็นกวางมาอย่ามังบัดเทื่อเข้าขึ้นเราจังเห็นเจ้าเทื่อละยามซ้ำในถ้วยนานๆจังเห็นเทื่อคือจังผมกับพี่น้องโดนๆได้พอพบกัน เอาล่ะมื้อนี้นะครับกับเป็นการนะครับแสดงหมอลำหมอลำนะครับลูกศิษย์ค่ายสำนักพันบุพผานนะครับผม
สำนักพันบุพ
ต้องแปลมาเถิกสิต้องแปลมาถึง ระเบิด
เอามามามา
เอาครับ
โอ้มันบ่ถึงเนาะ
บ่ถึงครับผม
เออเอาเอาอยู่หันล่ะ
คือได้หอดพ่อใหญ่แดงหอด
บังคุกเสาอีกแล้ว
แล้ว
มีการจ้าพี่น้องเจ้ากระดึ๊บมาบัดนี้
โอละนอ เอาละละว่าอูอามูมาอูอามูมาลำวาคาถากร ลำมีวอนมีพ่อยต่อยติงหัวคนอุบลราชธานี น้ำดีบัวบานอดีตการกะน้องบัวลำพู บ้านกระผมเน่าอยู่คือบ้านม่วงกาช่างตำบลสวาอำเภอเลิงนกท่าจังหวัดยโสธร แต่ก่อนขึ้นจังหวัดอุบล ลำกะดีพ่อควรบ่แม่นเงินหางเองเสียงผู้ใดคุยคุยถุยผู้ใดงอนงอน ย่านแต่จอนผาเลนว่าตัวเนื้อ โอ้ยละนอ นวลนวล
แล้วเราผู้เอกมันอายุเรียนอยู่
บอกนั่นส่วนน้อง
เที่ยวเที่ยว เที่ยว
ละแม่นว่าคุณนายแม่นว่าคุณนายพ่อเข้าแล้วเดินดุนดันด่วนพ่อเข้าแล้วเดินดุนดันด่วนไปส้มสวนดอกทางตาม
เสียงเราเว้ยเสียงเรา
เขาพ่อแต่เบาออกทางทางเดินเมื่อมองเลียงผู้ลำมองดูไม่โอ้หมอแค้นไหนจะไปน้ำคอยเป่าหมอแค้นไหนจะไปน้ำคอยเป่าสิพาผู้เฒ่าไปส่งเป่ากาเขาผ้าหมู่เจ้าไปส่งนกกาเบาเสียงมันวอนวอนเอ้ยเบาหาเอ้ยกาเบาห้องเจ้าเอ้ยเอ้ยเบาหากาเบาห้องเจ้าเอ้ยเอ้ยเบาหามาอยู่ถึงกาเบาไปเสียงห้องว่ากาเสียงทาบตาไปถ้วยแทนมันขันเสียงทาบตาไปถ้วยแทนมันขันในอาลังดงมาไม่ไหลลงต้นผมใดไม่ไป
ทาล่ำใจ
ต้นผมใดไม่ไป
ถ้าล่ำจะแค่นมากล้วยหำแค่นซี่ไปบ่ได้
เท่า เท่า เท่าเสียงไงฮะ
แค่นจอกเองเท่าที่เดียว
ของ
แค่หนึ่งเอาอิ่ม
เท่าเบิด
เอาเอาผู้อื่นมาล่ำเบิงครับอาจจะเป็นน้ำหมอล่ำก็ได้ครับ
มันก็อยู่น้ำมันก็อยู่น้ำเสียง
เอาเอา
แค่ไม่ได้แค่ไม่ไงมันก็ให้น้อง
ไปบักอามอาม
เอาครับเอาหมอลำผู้ใหญ่ๆมาล่ำใส่เบิงครับอาจสีมวนกับผู้ล่ำหน่อยล่ำจอยนะครับผม เอาลูก
บ่ถ้าล่ำถ้าล่ำแค่นซี่ใส่แค่นตัวคือบ่มานำ
บ่ได้แค่มานำ
ๆบัวครับผม
อายุไป อายุไปอ่ะ
มาหมอลำวีรยุทธ์ครับ
พอพอกับหมอลำมีอะไรยุนข้ามหมากไง
เสียตั้งหลอกก็หลายเนี่ย
อ้าวบ่ายจะมาหาจะมาคือปูหานี่
คำมากคำมากไงเออว่าลำวิรยุทธ์คำมากไง
เดี๋ยวยีตัวนี้เนี่ย
ไอ้เกี่ยวจะนึกไงเบ้าไว้แม่ได้เบ้าหัว
ที่ว่าจังได้หรอ โอละนอ
อันนี้แค่เดียว
บักน้ำมันก็ได้ก็ดวง
เอาละว่าเป็นแหวนเอแก้มเจ้าเป็นแหวนแก้มเอแก้มเป็นแหวนแก้มผู้ฟังละเป็นสีเป็นแหวน เขตจังหวัดขอนแก่นละหนองหานหนองคาย
เอาตัวหน้าขึ้น
เคยตีกินมาหลายบ่เคยหยุดเคยย้อนตั้งแต่กี้แต่ก่อนก็นับหนึ่งคือกัน แม่ท้องเป็นประพันธ์เขียนบทเขียนบาทสอนหอดมาละอยากว่าทำน้องละสาวหมอลำเอ้ยเจ้าอย่าคิดสิมาลองเจ้าบ่ยานของใหญ่ บ่นอ นอ
ให้พ่อมึงถือ
เอา
ให้พ่อมึงถือ
โอ้ ยละน้อ
ไปอยู่หัน มันไปอยู่แจนั่น
นวลนวล เอ้
มันไปอยู่แจนั่น
ยโอ้ไม่อยากอ่านตัว
ก็อันละ บางเสาดอก
สายมันสั่นเฮาที่ยับไป
เออสายมันสั่น
แม่นว่านอนายแม่นว่านอนายขัดฟังเด้อน้องเด้อน้องแม่ผมทองคิวกองฟังเด้อน้องแม่ผมทองคิวกองสมาจบแทละน้องสมางามแทละน้องนี่แน่เจ้าอย่าหลับตานะมึงที่ละน้องทั้งพี่เดี๋ยว อย่าหลับเลย
รับตามบอกแค่ทันนี้คิดเถอะ
อ่ะ อืม